ระหว่างการสอบสวนของเซบาสผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ใช่ไอตัวจริง เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นช่วงที่เซบาสถูกสงสัยว่าอาจทรยศต่อนาซาลิกเพราะเขาช่วยเหลือมนุษย์ ซึ่งความจริงคนที่อยู่ตรงนั้นคือแพนโดร่าแอคเตอร์ไม่ใช่ไอตัวจริง
殺せ。セバス、お前はこのアンかよんじゅういちにんに従う犬か、はたまた己の意志を正しいとする者か。それ答える必要はない。結果でそれを私に見せよ。
คำถามที่เกิดขึ้นก็คือทำไมต้องให้ แพนโดร่าแอคเตอร์ ปลอมตัวเป็นไอด้วย คำตอบคือไอต้องการทดสอบเซบาสอย่างละเอียด โดยไม่ให้ความรู้สึกส่วนตัวของไอเองเข้ามามีอิทธิพลครับ เขาต้องการเห็นปฏิกิริยาที่แท้จริงของเซบาสต่อสถานการณ์กดดัน รวมถึงความเต็มใจที่จะยอมรับโทษหากถูกตัดสินว่ามีความผิด การที่ แพนโดร่าแอคเตอร์ รับบทเป็นไอผู้เคร่งขรึมทำให้การทดสอบเข้มข้นยิ่งขึ้น อีกอย่างคือไอมีความผูกพันกับผู้รับใช้ที่ถูกสร้างโดยเพื่อนๆของเขามาก และเซบาสเองก็ถูกสร้างโดยทัชมี ดังนั้นไอจึงไม่อยากตัดสินเซบาสด้วยอารมณ์ส่วนตัว การใช้ แพนโดร่าแอคเตอร์ ทำให้เขาสามารถสังเกตการได้อย่างเป็นกลาง และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ซึ่งหลังจากที่รู้ว่าเซบาสไม่คิดทรยศเนี่ยไอก็ได้สลับตัวกับ แพนโดร่าแอคเตอร์ และคุยกับเซบาสด้วยตัวเองครับ